สวัสดีค่ะ พี่แป้งชมจะพาน้องๆนะคะ ไปรับตุ๊กตาปูสีแดงคริสต์มาสสุดน่ารักนะคะเขาแจก 4,285 ชิ้นตอนนี้นะคะ เหลือ 1,200 นะคะ ซึ่งทำได้ง่ายๆภายใน 10 นาทีนะคะน้องๆทันแน่นอนนะคะ ก่อนหน้านี้พี่แป้งชมลงคลิปพาน้องๆนะคะ ไปรับนะคะคริสตัลสีส้มกับสีฟ้านั้นใน map ขับรถนั่นเองนะคะน้องๆใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูด้วยนะคะคลิปมันไม่แจ้งเตือนนะแล้วเมื่อน้องใส่มานะคะ จะอยู่บนไหล่แบบนี้บอกเลยว่าน่ารักมากๆ อย่างแรกเลยให้น้องจอยเข้ากลุ่มของเขาก่อนนะหากน้องๆนะคะ ไม่มีคำว่าจอยนะคะ ให้น้องๆเนี่ยไปลบกลุ่มเก่าๆออกก่อนนะคะ จากนั้นก็จอยเข้ากลุ่มของเขาได้เลยค่ะ พอเข้ากลุ่มเสร็จแล้วนะคะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันค่ะว่าเล่นยังไงบ้างถึงจะได้ของฟรีชิ้นนี้ และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะ ให้น้องทำการกด play ได้เลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวพี่แป้งจะบอกนะคะว่าภารกิจมีอะไรบ้าง ให้น้องๆนะคะ กดที่รูปปูได้เลยนะคะ ภารกิจนั่นก็คือให้น้องๆนะคะ ตามหานะคะของทั้ง 5 อย่างตรงนี้นะคะ แล้วก็เชิญเพื่อนกดปุ่มสีเขียวได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้น้องๆเนี่ยทำการเชิญเพื่อนที่ออนไลน์มา 1 คนนะคะซึ่งพี่แป้งไม่แน่ใจว่าต้องเข้า map มาด้วยไหมเพราะของพี่ไม่เข้ามา quest มันก็สำเร็จนะคะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่แป้งจะพาน้องๆนะคะ ไปตามหาของทั้ง 5 ชิ้นนี้นะคะ หรือคนทั้ง 5 คนเนี่ยน้องๆสลับกันไปนะคะ เดี๋ยวเดินตามพี่แป้งชมมาได้เลยค่ะ ให้น้องๆนะคะ เดินเลี้ยวซ้ายไปเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องเลี้ยวขวาวนแบบพี่นะคะ เพราะทางจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ทางด้านซ้ายหรือจะวนทางพี่แป้งมาก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะน้องๆพอเดินมาปั๊บเนี่ยน้องๆจะเจอนะคะ ซอกเล็ก ๆ ตรงนี้นะคะให้น้องทำการเดินตรงเข้าไปแล้วทำการเลี้ยวซ้ายมานะคะ จะเจอกับสนามเด็กเล่นตรงนี้ให้ทำการเลี้ยวขวานะคะน้องๆจะผ่านนะคะไร่ข้าวโพดนะคะน้องแล้วก็ตรงมาตรงนี้นะคะ ที่เป็นซุ้มที่เป็นสีฟ้าๆแบบนี้เข้าไปข้างในได้เลย จากนั้นเข้าไปในลานสเก็ตนะคะ แล้วหลังต้นคริสต์มาสเนี่ยจะมีคนนอนอยู่เป็นน้ำแข็งแบบนี้นะคะ เอาตัวไปแตะนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะเจอแล้ว1คนนะคะน้องๆ จากนั้นให้น้องเดินผ่านตรงโกมาได้เลยนะคะ แล้วให้เดินตรงตามพี่แป้งชมมาแล้วเลี้ยวซ้ายมานิดนึงมาตรงแยกเล็ก ๆ ตรงนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยให้น้องๆเนี่ยทำการเดินเลาะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จะเจอกับมนุษย์น้ำแข็งตรงนี้นะคะน้องๆ ซึ่งน้องๆไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพี่แป้งจะบินขึ้นไปให้ดูข้างบนนะคะน้องๆด้วยการที่ชี้ลูกศรให้ดูนะคะ ว่ามันอยู่ประมาณตรงไหนจะได้เห็นนั่นเอง จากนั้นเลี้ยวซ้ายมานะคะน้องๆจะเจอกับธารน้ำแข็งนะคะ ที่มีน้ำตรงนี้อยู่นะคะ เดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ แล้วให้น้องเนี่ยทำการเลี้ยวขวามานะคะเลาะน้ำแข็งมาเรื่อยๆเรื่อยๆตามพี่แป้งชมมานะคะน้องๆจะเจอกับเจ้าเพนกวินนะคะ เอาตัวไปแตะมันก็จะเจออีกหนึ่งตัวค่ะ จากนั้นก็โดดลงน้ำไปเลยนะคะน้องๆจะเจอกับน้องปลาวาฬน่ารักน่ารักตรงนี้นะไม่รู้มันคือปลาวาฬหรือเปล่านะคะ เอาตัวไปแตะมันนะคะ จากนั้นให้น้องๆขึ้นน้ำมานะคะ แล้วเดินมาที่กระท่อมแล้วปีนขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะน้องๆจะเจอกับมนุษย์อีกคนนึงนะคะ จากนั้นจะครบ 5 ตัวแล้วให้น้องทำการกดเคลมสู่ Robux ได้เลยแล้วน้องจะได้ของฟรีไปเลยค่ะ